คนไทยหัวใจเกษตร ที่ยึดมั่นในศาสตร์พระราชา ที่ไม่หยุดการพัฒนาในความรู้ จนเกิดเป็นธุรกิจเกษตรเชิงท่องเที่ยว บนพื้นที่ 22 ไร่เศษในเมืองแพร่ มนต์เสน่ห์แห่งเมืองล้านนา คุณวิชิต ทุ่งส่วย
สวัสดีครับ ชื่อวิชิต ทุ่งส่วยนะครับ เป็นสพกเครือข่ายของอำเภอเมืองแพร่ ในด้านปศุสัตว์การเลี้ยงแพะเนื้อพันธุ์บอนะครับด้านเกษตรผสมผสาน ไม้ผล มีทั้งสูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินกินหัวก็เป็นประมาณว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ส่วนไฮไลท์ของเราก็จะเป็นด้านพืชก็จะเป็นผักหวานป่าและสวนทุเรียนนะครับ ก็พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ 22 ไร่นะครับ ก็จะมาในภาคของเกษตร แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวก็มีทั้งร้านอาหารบริเวณด้านหน้า ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็กิจกรรมแต่ละฐานก็จะมีทั้งหมด 4 ฐานนะครับ ก็มีเข้ามาก็จะเป็นฐานพืชผักสวนครัว ฐานการเลี้ยงแพะ ฐานการทำปุ๋ย ฐานการทำการปลูกผักหวานป่า แล้วก็ฐานไม้ผลนะครับ ไม้ผลก็จะมีทุเรียนโกโก้ รวมถึงลำไย ก่อนที่จะไปเข้าโครงการ VIO อบรมนะครับ ที่ทางกรมปศุสัตว์ได้ส่งเป็นตัวแทนของจังหวัดไปทำเกษตรแบบสเปะสปะ หลังจากอบรมแล้วก็เราก็มาปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ ซึ่งเราคิดว่าพื้นที่ในทุกตารางเมตรในบริเวณไร่นะครับ สามารถทำให้นะครับ จะสังเกตได้ว่าแปลงหญ้านะครับ ที่เราปลูกเนี่ยจะไม่เป็นแปลงรวม เราก็จะปลูกตามที่เป็นพื้นที่ว่าง เพราะว่าหญ้ามันไม่ใช่ต้นสูง เราสามารถปลูกตรงไหนก็ได้ที่มันขึ้นนะครับ เพื่อจะนำมาเป็นอาหารแพะโดยการลดต้นทุน จากก่อนหน้านี้เราก็ซื้อต้นหญ้าบ้าง ซื้อข้าวโพดบ้าง หรือก็แม้กระทั่งเอาเวลาที่ไปตัดกระถินข้างนอกพื้นที่ แทนที่จะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าน้ำมันในการตัดในพื้นที่ไร่ของเราเองนะครับ นะฮะหลังจากไปเรียน VIO มาก็เรื่องของชาผักหวานป่านะครับ เราก็ปกติเนี่ยใบนี่เราเด็ดทิ้ง นะครับ พอเรารู้วิธีการจัดการกับมันก็คือนำใบที่เด็ดทิ้งมาทำการแปรรูปเป็นชาผักหวานป่า ซึ่งสามารถขายได้ตลอดทั้งปีนะครับ ไม่เหมือนการเด็ดยอดทำขายยอดหรือว่าขายสด ขายผักหวานสดเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็รายได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่งซึ่งปกติก็ทิ้งขว้างเฉยๆนะครับข้างที่จะ ได้เปรียบก็คือเรื่องของ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีร้านอาหารหรือไม่มีหน้าร้านในการจำหน่ายสินค้า เพราะว่าสินค้าเราในไร่เนี่ยมีแม่ค้ามารับ ซึ่งก็โดนกดหลัก หลังจากไปเรียน VIO มา เราก็มีหน้าร้านกลับมาทำร้านเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ผลิต ในไร่ไปวางจำหน่ายแล้วก็แปรรูป แล้วก็เริ่มขยับขยายจนเป็น ร้านที่ครบวงจรนะครับ ทั้งที่กินที่เที่ยว รวมถึงสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่าเราได้การอบรมมาเนี่ยเราจะเก็บทุกเม็ดนะครับ มีความคิดเป็นขั้นเป็นตอน ว่าเราจะไม่ทำให้มันสูญเปล่า ในพื้นที่ของเรานะครับ ใช้ประโยชน์ให้สูงสุด แล้วก็รายได้เราก็จะมีทุกทิศทุกทางนะครับชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิม ถือว่าเยอะเลยนะครับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนก็จะมองว่าเคมีระยะปลอดภัย แต่เดี๋ยวนี้เราใช้อินทรีย์นะครับ เคมีนี่เราจะไม่ใช้เลยแม้กระทั่งปุ๋ยนะครับ เราใช้ปุ๋ยขี้แพะนะครับ พืชไร่พืชสวนทั้งหมดต้นไม้เราก็ใช้ ขี้แพะแม้กระทั่ง แปลงหญ้าก็ใช้ปุ๋ยขี้แพะทั้งนั้นนะครับ เราจะไม่นำ เรื่องของเคมีมาใช้เลยภายในไร่ของเรา นะครับ ชื่อไร่ธนโชตินะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปใน Google ก็มาตามแผนที่ได้เลย แล้วก็สั่ง ชาผักหวานป่า หรือว่าสั่งสินค้าก็สามารถสั่งในเพจได้คำว่าเพจของไร่ธนโชติของเราเองนะครับ
จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณวิชิต ทุ่งส่วย ทำการเกษตรแบบไร้ทิศทาง พอหลังจากได้แนวคิด VRIO Model ได้ทำการปรับปรุงวิถีการทำเกษตรจนเกิดเป็นเกษตรกรผสมผสาน ต่อยอดจนเกิดเป็นศูนย์เครือข่าย ประกอบด้วยฐานเรียนรู้ 4 ฐาน แต่ละฐานมีฐานทรัพยากรอันทรงคุณค่า พร้อมส่งมอบเป็นความรู้และผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้า เช่น แพะมีชีวิต ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยมูลแพะ โกโก้ และผักหวานป่า จนนำมาแปรรูปเป็นชาผักหวานป่าเพื่อสุขภาพ อีกทั้งปลูกหญ้าเนเปียไว้เป็นอาหารแพะ สามารถสร้างรายได้ 390,000 บาทต่อปี ด้วยความเป็นคนไทยหัวใจเกษตรยังดำเนินต่อจนเกิดเป็นธุรกิจเกษตรเชิงท่องเที่ยว มีทั้งโฮมสเตย์ ร้านอาหาร ฐานเรียนรู้ ให้บรรดาเหล่านักท่องเที่ยวและผู้สนใจเข้ามาใช้บริการ นี่คือเกษตรกรต้นแบบที่ใช้ประโยชน์บนพื้นที่ 22 ไร่เศษได้อย่างคุ้มค่า